นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยตัวเบลอเลยนะแต่ละตัวอยู่ในนี้ อยู่ด้วยกัน อันนั้นมันเหี่ยวกว่าตัวนั้นขึ้นหงายท้องปังงานเลยโอ้ นะอีกบ่อหนึ่งนะอันนี้รุ่นกลางๆเนาะรุ่นนี้
อันนี้รุ่นกลางค่ะ
ครับรุ่นกลางๆเนี่ย
อยู่บ้านก็หลายอยู่หลายบ่ออยู่ <laughs> ผู้เดียวเฮ็ดหลาย
อ๋อ
อันนั้นก็แม่นบ่อหนึ่ง
ปลาเข็งอยู่
คือหูใช่วะ
เลี้ยง ต้องเสียเงินไปซื้อหัวอาหารเทื่อละมื้อละ20 บาท20 บาท
บ่อได้นี่
มาถ่ายรูปเซยอยู่ได้มากระดิกกระดุกเลยเลย
อยู่สามบ่อนี่ สามบ่อนี่ก็
โอ้โดดลงไปเลยนี่ นางเรือเลยนี่อ๋อบ่อนี่ก็เยอะเนาะ
ค่ะ
นี่คือบ่อเลี้ยงกบนะครับ ชุมชนเนี่ยก็ชุมชน
ชุมชนมะขามป้อม
มะขามป้อมเนาะ กลุ่มเกษตรโอ้ โหอันนี้ตัวใหญ่ครับกบตัวใหญ่ กบเหลืองเนี่ยโอ้โหเยอะเลยครับ บ่อกบครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันบอกว่าตัวนี้ ใครเคยเห็นบ้างกบกางมุ้ง พาท่านมาชมพื้นที่ทำการเกษตรแบบ พอเพียงนะครับ พืชผักสวนครัวเกษตรผสมผสานหลายอย่างอยู่ตรงนี้ นะชุมชนบ้านมะขามป้อมเนี่ย มีแต่พืชผักสวนครัวทั้งนั้นสวยๆงามๆเลยครับท่านผู้ชม แต่โอ้โหลูกอะไรเนี่ย
ประมาณ2 เดือน
น้ำเต้าป่ะเนี่ย สวยเลย โอ้โหพื้นที่กว้าง ครับ มีหลายสิ่งให้ท่านได้ชมกัน เอิญครับเดี๋ยวมีเวลาจะพาท่านไปเก็บ ในรายละเอียดให้ท่านชมก่อนครับ ช่วงนี้ดูพื้นที่รอบๆก่อน ครับท่านผู้ชมครับ
จะพาท่านผู้ชมไปชมชุมชนวิถีพอเพียง
ถี เชิงเกษตรนะครับของ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ชาวบ้าน รวมตัวกันทำครับ
แบบ พอเพียงท่องเที่ยวแบบเกษตร พากัน เลี้ยงกบด้วยนะครับ
บริหารงานของ กรรมการชุมชนเพิ่น ขุดบ่อให้แล้ว ทางสมาชิกเพิ่นก็ไปซื้อกบมา ซื้อกบมาตัวละบาท มาเลี้ยง
ก็เป็น สวนพืชผักสวนครัวอีก สวนหนึ่งครับเป็นสวนเพาะนั่นเองครับ มีทุกอย่างที่ปลูกไว้กินทุกอย่าง ที่มี พาดูพาชมสวนเกษตรนี่ก็ เกษตรหลากหลาย ปลูกสิ่งที่เป็นพืชผักสวนครัว ปลูกพืชที่กินได้ ทุกอย่าง อ๋อนี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงกบอีกบ่อหนึ่งครับนี่ เลี้ยงกบหรือเลี้ยงปลา ปลาไม่เอ่ยปลาดุกโอ้ บ่อปลาดุกครับตรงนี้ บ่อปลาดุก ที่ปลูกในรองนี่ปลูกอะไรเอ่ย ทดลองปลูก อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนใน บ่อซีเมนต์ หลากหลายครับหลากหลาย พืชผักสวนครัวผลไม้หลากหลาย นี่เยอะเลย ในพื้นที่นี้
เขาก็เอา
นี่คืออะไร
มันเป็นเทละทอง
มะเขือม่วงมะเขือยาวสีม่วง
ละทอง
เทละทอง เขาก็เอาลงฝนตกเขาก็เอาลงใส่กัน
อ๋อ ให้มันผสมพันธุ์กัน
เอาลงใส่กันแล้วคือมันขึ้นเช้ามา
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับเคยได้ชมไหมครับ หมู่บ้านชุมชนเกษตรพอเพียงเกษตรทีฤษฎีใหม่เลี้ยงกบกางมุ้งครับ
เราก็ต้องเอาแมงมัน
ไปดูกันให้เห็นกับตาเลยครับว่าเขาเลี้ยงกบกางมุ้งกันยังไงครับชุมชนเกษตรพอเพียงเกษตรเชิงท่องเที่ยวครับบ้านมะขามป้อมครับ
ได้ อันลาดไปหนึ่งแล้วเบิ่งพ่อกบตัวพ่อที่สอง
โอ้ โห อันนี้ตัวใหญ่ครับกบตัวใหญ่ กบเหลืองเนี่ยโอ้โหเยอะเลยครับ บ่อกบครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันบอกว่าตรงนี้ ใครเคยเห็นบ้างกบกางมุ้ง เลี้ยงกบกางมุ้งฝนตกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะ ทำงานทันทีว่างั้นนะครับคุณผู้ชม เยอะเหมือนกันบ่อนี้อีกบ่อหนึ่งครับอยู่ชุมชนบ้านมะขามป้อม ชุมชนวิถี พอเพียงชุมชนวิถีเกษตรนะครับ
สมาชิกกลุ่มเลี้ยง
กบ
กบ บ้าน
ผักสวนครัว
ครับผม
091 054
ครับ คุณป้าเพิ่นจะพาไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อเลี้ยงกบ บ่อนี้หลายบ่อครับบ่อนี้
อันนี้ของอีกผู้หนึง
อ๋ออีกคนหนึ่ง
บ่เป็นหยังว่า
แสดงว่าเป็น
ยัง
ของ
กลุ่มน้ำกันนี่แหละประมาณ
กลุ่มน้ำกันแต่เลี้ยงเป็นบ่อไผ่บ่อมัน
บ่อไผบ่อมัน
กลุ่มนี้บ่อหนึ่ง
ประธานบ่แม่นนายกมาแล้วเนาะมื้อเนาะ
อันนี้บ่อหนึ่ง
ยังบ่มา อันนี้ของยาย
อ๋อตัวนี้ธนาคารน้ำใต้ดินนี่
ยายเป็นผู้เลี้ยงทั้งหมด2 เดือน
นี่แหละคือธนาคารน้ำ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เสริมการทำการเกษตรของ ชุมชนหมู่บ้านอันนี้นะครับ
อันนี้
สามารถเอาน้ำใน บ่อที่เป็นธนาคารน้ำนี้ขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้เลย ตัวนี้ น้ำเยอะไหมครับ ใช้ สูบขึ้นมานะครับ
อินเสิร์ตจังหน่อยนะ
เดี๋ยวเห็นน้ำมืดปึ๊บปึ๊บ
จะได้เห็นว่าน้ำมาจากไหน
นะอีกบ่อหนึ่งนะอันนี้รุ่นกลางๆเนาะรุ่นนี้
อันนี้รุ่นกลางค่ะ
ครับรุ่นกลางๆเนี่ย
อยู่บ้านก็หลายอยู่หลายบ่ออยู่ <laughs> ผู้เดียวเฮ็ดหลาย
ครับ
อ๋อ
อันนั้นก็แม่นบ่อหนึ่ง
ยายขายดีป่ะ
ก็ได้ขายพ่อเลี้ยงชีพของเจ้าของนี่ล่ะ
ครับเนาะ
อ๋อ
แต่พ่อแม่นสิรวยดอกค่ะขายได้ก็ซื้อหัวอาหารให้มันกินคือเก่า
อ๋อใส่ไดโวเอาบ่ครับยาย
แมนแมน
ค่ะ
ใส่ไดโวเอาบ่
ค่ะ
อ๋อแต่นี่เป็นสร้างนั่นบ่
ค่ะ
อ๋อ
ไดโว
ขายได้เงินมากไปซื้ออาหารก็วนไปวนมาอยู่จังซี่ล่ะ
ขายได้เงินมากกับซื้อหัวอาหารให้มันกินคือเก่าคนก็กินน้ำ
ครับแมน ครับ
นี่ ดึงเอา
ค่ะ
อยู่หลังบ้านก็เคยเลี้ยงปลาเข็งอยู่
คือหูใช่วะ
เลี้ยงต้องเสียเงินไปซื้อหัวอาหารเทื่อละมื้อละ20 บาท20 บาท
บ่ได้นี่
มาถ่ายรูปเซ้ยอยู่ได้มากระดิกกระดุกเลย
กินสามบ่อนี่ สามบ่อนี่ก็ โลนึงบ่อิ่ม
โลนึงบ่พออีก
ค่ะ
โอ้ กินหลายปานนั้นดิ
กินหลายค่ะ ไปถ่ายบ่อนั่นก็ได้
เปลืองน้ำหัวอาหารนี่ละเลี้ยงปลานี่
บ่อนั่นก็
บ่อนั้นก็มีนะ
กำลังงาม
ไปพุ่นบ่ไปลบ
บ่อนี่กำลังงามนี่บ่กลมๆนี่
บ่อ อ๋อบ่อกลมๆกำลังงาม
มันก็คือนั่งเพราะว่าอยู่นั่นดิ
โอ้
ท้ายหลายท้ายจะคิด
โอ้โดดลงไปเลยนี่ นางเรือเลยนี่อ๋อบ่อนี่ก็เยอะเนาะ
ค่ะ
นี่คือบ่อเลี้ยงกบนะครับชุมชนเนี่ยก็ชุมชน
ชุมชนมะขามป้อม
มะขามป้อมเนาะ
แม่นแบบเห็นลุกลุกลุกเหลือป่ะ
กลุ่มเกษตร
กลุ่ม
แบบเห็นกบไก
เศรษฐกิจพอเพียง
กลุ่มเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง โซนนี้เป็นโซนการเลี้ยงกบนะครับ
เลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงกบเลี้ยงปลา อ๋อใส่หัวอาหารเนาะ
ค่ะ
โอ้โหโดดกันวุ่นๆเลย ดูจากติงแน่ตัวนี้โดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ บ่อนี้เลี้ยงปลาดุกครับบ่อนี้ ปลาดุก สำหรับปลาดุกเนี่ยจะมองไม่เห็นตัวมันนะครับมันอยู่ใต้น้ำนะ
กระโดด
กบนี่ก็พอมองเห็นหน่อยกบ นี่ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับในการ
เดียว
ขึ้นไปมองมัน
ทำ
หรือว่าบอลนั่นตัวใหญ่ป่ะครับ
ไดปั่น
ตัวนี้มันตัวน้อยนะครับ มันซุ่มใดตัวใหญ่ครับ
ไดอากาศนะครับ
กับบ่อที่เห็นอยู่เมื่อกี้
แต่มันลงไปถ่ายไกลบ่ได้ แม่น
มัน ยังบ่หลายยังประมาณ 100
อาจจะสี่นะ อาจจะสี่
อันนี้นี่มันกำลังกระโดดอยู่นี่
นี่แหละ
ตอนนี้มันกำลังกระโดดอยู่
เพราะถ้าเขาไปใกล้มันจะโดดจึ้งเลยนะนี่นะในบ่อนี่
แง่เข้าไปตัวนี้
นี่
อันเวลาผมถ่าย
อันนี้ยังว่าถึง 2 เดือนค่ะ
พี่กบติ่งถุงแง่จะได้นึงเลย
ได้เดือนกว่า
ไปจับมันมา
จาดมันให้มันโดด
เออ เออ เออ
ในโฟมบ่ผม
เออโอเค
บางคนก็จะได้กบน้อยบางคนก็จะได้กบใหญ่ไปกินนั่นน่ะ
เอานะครับ
รถไงมันเป็นตะย่านแต่พอเรากดเนี่ยแต่บอก
กบใหญ่มันจะเนื้อหลายค่ะ
<coughs> บ่กล้ากิน
เอานี่อย่าลืมครับ ถูกอกถูกใจ
กบใหญ่
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง บ่าวเติง เอนเตอร์เทนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสำหรับ FC ที่เพิ่นให้กำลังใจนะครับ
ท่องเที่ยว วิถีท่องเที่ยวชุมชน
ขายหมดแล้วนะคะ
มะขามป้อมนะครับ
ขายดีมาก นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ
อำเภอตำบล
ก็อยากให้ทุกคนนะคะที่นำความรู้ที่ได้จากวันนี้ไปต่อยอดให้ชุมชนของเรานะคะ
ธาตุนาเวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
ได้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย แล้วก็ทราบว่ามีตลาดด้วยนะคะ มีตลาดของชุมชนก็สามารถนำมาวางขายนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ในกลุ่มชุมชนของเรา